ราง แปด มิล ปีกใหญ่ ห้าสิบ เซน จัดเซ็ต หนึ่งหกเก้าเก้า ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ก่อนจะไปดูการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของรุ่นนี้ก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะ ความพิเศษของเขาคือราง แปด มิล ทำจากอลูมิเนียม ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ตัวนี้นะคะใหญ่กว่าเดิม นี่นะคะเทียบให้ดูเลย ปีกขนาดใหญ่ขึ้น ยาว ห้าสิบ เซน เพิ่มแรงดีดของยางได้ดียิ่งขึ้น ยังไม่พอนะคะ แอมยังแถมโรลเลอร์ไปให้อีกหนึ่งคู่ค่ะ ท้ายตัวนี้นะคะเป็นไม้สักทอง แกะลายสวยๆ ต่อไปนะคะ แอมจะแถมยางเป็นสองเส้นนะคะ พร้อมตัวเสริมสองระบบอีกหนึ่งอัน ท่อพันสาย พี อี หนึ่งม้วน ลูกดอก up size ขึ้นเป็น ห้า มิล นี่นะคะ แอมเทียบให้ดูเลยค่ะ ใหญ่กว่าเดิม และลูกเหล็กขนาด แปด มิลอีก สามสิบ ลูก พิเศษซื้อวันนี้นะคะ แถมแว่นตาตัดแสงไปให้อีกหนึ่งอัน เดี๋ยวไปดูการ test ระบบแรกเป็นระบบลูกเหล็กนะคะ แอมจะใช้งานระยะ ยี่สิบ เมตรให้ดูนะคะเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะดูผลงาน ต่อไปเป็นระบบที่สองนะคะ ระบบลูกดอก
เอานะ
นี่นะคะผลงานปลาทับทิมไซส์โบโบแบบนี้เลยค่ะ ครบชุดแบบนี้นะคะ ในราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เสียหายระหว่างขนส่งเคลมฟรี จัดส่งก็ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักแอมแบ็คฟ็อกได้เลยค่ะ